กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Lucky Clover Lady นะครับผมค่าย PG เนาะวันนี้เอาทุนมาที่ 1,300 บาทนะครับผม bet สัก 50 แล้วกันครับผมไป เอาละฮะเรามาดูกันนะ10โอเค โอ้เปลี่ยนเป็น Q เท่าไหร่ เปลี่ยนเป็น K A โอ้โหไม่มีคูณ เสียดายวะ ไปกันต่อครับผมมากำไร300แล้วไป โอเค ล็อกอยู่ฮะ เอา10เปลี่ยนเป็น K ไบโคเบอร์ตกลงมาหน่อย โอ้โห เสียดายว่ะ โอ้โห ยังไง10ฮะ โอ้ไบโคเบอร์ไม่ตกเลยว่ะ โอ้ว้าวJ ฮะ โอ้โห Q โอ้ทีงี้มันตก โอ้เปลี่ยนเป็น K 12 บาท ตัว J ฮะ แผนต่อ ยังไงซิ ยังไงซิ ตัว K K คูณไม่คูณโอ้โหแก้เบียร์เท่าไหร่625 บาทไม่มีคูณ โอ้ ยังไงฮะ มาหน่อย J โอ้ โอ้ย เหลือ 1,200 แล้วครับผม ไม่มีคูณเลยนะ โอ้ โอ้ ว้าว โอ้โหว้าว เหลือ800แล้วนะ โอ้โห อุ้ยสวยตัว Q โอเคไป cover มา2คูณ10เท่าไหร่ 1,500 หรือเปล่า ใช่ไหม รางวัลก้อนโต 1,500 บาท โอเค กลับขึ้นมา 2,300 กำไรมา 1,100 ฮะ ไปกันต่อสักหน่อย เลข10ไม่ได้อะไรต่อ โอ้โหไมโครเบอร์ตกเปล่าโอเคคูณไหมโอเคจบฮะ จบเลยแบบนี้ รางวัลก้อนโตครับผม เท่าไหร่ รางวัลเมกะ เท่าไหร่ครับผมโอเค 2,200 บาทนะฮะ วันนี้กำไรมาที่ 3,000 ครับผม
เอาละครับผมอย่าลืมนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับ add ไปเลยนะครับที่ LINE TRUTHBOT นะครับผมแอด TRUTHBOT นะฮะ ช่วงนี้มีแบบกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมแจกเงินแจกอะไรกลุ่มนำเล่นอะไรก็มีนะฮะอย่าลืมเข้าไปร่วมสนุกกันนะครับผมไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย